พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เมื่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์มีเรื่องในฝันมากมายที่รบกวนจิตใจ ไม่มีใครสามารถตีความหมายได้ ดาเนียลจึงได้โอกาสพบกษัตริย์ โดยก่อนหน้านั้นพระวาจากล่าวว่า พระเจ้าในสวรรค์เป็นผู้เผยข้อลึกลับ สำหรับดาเนียลที่ทำนายฝันได้ จึงเป็นการรับพระพรจากพระเจ้า เราจึงได้เห็นว่าผู้ที่ซื่อสัตย์และปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า จะได้สัมผัสกับพระเจ้าโดยตรง สิ่งนี้เป็นสิทธิพิเศษที่ผู้มีความเชื่อและปฏิบัติตามความเชื่อทุกคนจะได้รับ ดาเนียลเริ่มทำนายว่า เนบูคัดเนสซาร์มีความยิ่งใหญ่ เป็นผู้ปกครองโลกทั้งมวล มีอำนาจเข้มแข็งและมีเกียรติ แต่ทุกสิ่งนั้นพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทาน ไม่ใช่อย่างที่กษัตริย์คิดว่าเป็นความเก่งกล้าสามารถของตนเอง เพราะสิ่งที่มนุษย์สร้างไม่อาจตั้งมั่นคง แต่จะสูญสลายอย่างไม่มีร่องรอยเหลืออยู่เลย ดังรูปปั้นขนาดใหญ่มากในนิมิตของกษัตริย์ ที่มีศีรษะเป็นทองคำ อกและแขนเป็นเงิน ท้องและโคนขาเป็นทองสำริด เท้าทำด้วยเหล็กผสมดินเผา แต่เมื่อมีก้อนหินก้อนหนึ่งมาปะทะก็แตกละเอียดไป คำทำนายต่อมาของดาเนียลคือ พระเจ้าแห่งสวรรค์จะสถาปนาพระอาณาจักรของพระองค์ และพระเจ้าทรงเป็นดั่งหินแข็งแกร่ง ที่จะทรงบดขยี้สิ่งอื่นๆให้สลายไป พระองค์จะทรงทำลายอาณาจักรต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากบาบิโลน นั่นก็คือมีเดีย เปอร์เซียและกรีก อาณาจักรของโลกเหล่านี้จะล่มสลายไป เพราะมีเพียงพระอาณาจักรของพระเจ้าเท่านั้นที่มั่นคง คริสตชนจึงต้องเตือนตนเองเสมอว่า อย่าหลงคิดวางใจเพียงหลักการของตนเอง จนไม่มองถึงพระเจ้าที่ทรงมาเกี่ยวข้องและอวยพรให้เป็นไปตามพระประสงค์ โดยเฉพาะเมื่อคริสตชนได้เห็นถึงการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดและทรงสถาปนาอาณาจักรนิรันดร คริสตชนจึงต้องตระหนักรู้ถึงพระเจ้าในชีวิต เหมือนกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่ยืนยันความเชื่อถึงพระเจ้า ที่ทรงเป็นเจ้านายของกษัตริย์ทั้งปวง วันนี้ให้เราได้ภาวนาว่า ขอให้เราได้สัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้าเสมอ อาศัยการภาวนาและมีความเชื่อในพระองค์ ที่จะทำให้ชีวิตเรามีความมั่นคง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อปรารภสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด